ตลาดก็ของหลายอยู่แต่ว่าลูกค้ามาซื้อนี่บ่ค่อยมีเลยจ้ะ หน้าตาขนมที่ป้าชูใจมานั่งขายก็มีขนมสติ๊ก ก็สิเป็นกระติกรวมใส่ช็อกโกแลตใส่นม สีเขียว แล้วก็ขนมปิ๊บขนมปิ๊บขนมปิ๊บ แล้วก็ก๋วยจั๊บ
แล้วถ้ากระซื้อแบบใจเย็นๆ แม่จ๋า ใจเย็นใจเย็น เย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น
เอาเสียเนี่ยคุณ เสีย เสีย
โอ้ยพยาพันธ์อย่ามาฮ้องใส่นี่ข้อย
มัน มันมันขายปลาแดกบองนะให้ลงยูทูบน้ำมูลนี่เป็นยัง เราเสีย
ปลา ขนม
น้อยจ้ะน้อย
ค่ะประจำ
ไรร้วนๆเนี่ย
<laughs> ปลาแดกตำบักหุ่งปลาแดกโหน่ง คนติดตามข่อยใกล้พอพันแล้วเด้ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องป้าชูใจให้ได้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ป้าชูใจ Official มื้อนี้ มาขายของ ตามปกติเหมือนเดิม มื้อนี้ลงตลาดกุชินารายณ์ บัวขาว ฮะ ฮะ ขนมปิดจ้านี่ขนมปิดที่เฮาปอกขายทุกวัน ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ
ถอยลูกถอย
หน้าตาตลาดที่เฮามาทำมาค้าขายก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้หนังเข้ม แม่ สวัสดีจ้ะยาย
จ้า
<laughs> ยายตุกคนสวยประจำตลาดกุชินารายณ์
สวย
<laughs>
ใครเอาคนสวยสักก่อน
อันนี้แกคุณแม่เขาคือกันนี่จ้าแม่เป้จ้านี่
อันนี้คุณแม่ก็สวยจ้า
<laughs>
ใครเอาคนสวยอ่ะ
ต้ม
ว่าจะโทรมาถามเขาเดี๋ยวจักมันเป็นอย่างบ่โทร
นี่ก็ร้านกาแฟย่อมๆสำหรับตลาดนี่จ้ะ นี่ก็คนสวยจ้ะประจำตลาด
อ่ะ นี่ก็คนซื้อสวยๆจ้ะ
นี่ก็คุณแม่คนสวยประจำตลาดคือกัน
แน่ เจ้าแม่
<laughs>
หัวเรือใหญ่เลยนี่ ประธานมาแล้วท่านประธานคุ้มนี่นี่
ประธานใหญ่เด้อนี่นี่ประธาน
ประธานซอยเฮาได้นี่
ประธานซอยซอยนี่ <laughs> คือแม่นุชจ้ะ
ประธานซอยหนึ่ง ประธานซอยหนึ่ง
ประธานซอยหนึ่งจ้ะนี่
น้ำร้อนด้วยนะพี่
แม่จ้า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 ได้ไป
กะสิ ประมาณนี้แหละจ้ะตลาดเฮา เดี๋ยวแม่ชูใจไปตลาดใดก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อจ้า สวัสดีจ้า